เตรียมโบกมือลาช่อง สาม หลังญาญ่าโผล่ GMMTV ขึ้นเป็นที่หนึ่งไม่ไหว ตัวท็อปหายไปทีละคน เตรียมโบกมือลาช่อง สาม ซบอกช่องใหม่ หลังญาญ่าอุรัสยาโผล่ GMMTV ครั้งแรก ญาญ่าอุรัสยานั้นถือเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย โดยเธอเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นนางแบบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังจากเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม เธอเริ่มมีชื่อเสียงหลังการแสดงละครเรื่องดวงใจอัคนี ซึ่งทำให้เธอได้รับรางวัลท็อปอวอร์ดและสยามดาราสตาร์อวอร์ดสาขาดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม และประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในละครที่ดัดแปลงจากนวนิยาย รวมถึงเกมร้ายเกมรัก ธรณีนี่นี้ใครครอง ที่แสดงร่วมกับณเดชน์คูกิมิยะ จากนั้นเธอก็ได้แสดงหลากหลายบทบาท และได้รับเสียงวิจารณ์ที่ดี เช่นคลื่นชีวิต ซึ่งทำให้เธอได้รับรางวัลอีกครั้ง และได้แสดงบทนำในภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอ คือเรื่องน้องพี่ที่รัก โดยกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลในประเทศไทย ในอันดับที่ สิบห้า ล่าสุดมีบิ๊กเซอร์ไพรส์มากๆ ผ่อนรักนอกระบบที่คว้าไบร์ทวชิรวิทย์พลิกบทบาท bad bad ร้ายๆ ประกบคู่นางเอกสุดฮอตวิกสาม ญาญ่าอุรัสยา ซึ่งหลังจากแฟน เอฟ ซี กรี๊ดคอแตก เมื่อค่ายบันเทิงชื่อก้อง GMMTV เปิดตัวผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่ ผ่อนรักนอกระบบ ผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่ของพระเอกแห่งยุค ไบร์ทวชิรวิทย์ชีวอารี ที่เตรียมประชันบทบาทกับนางเอกตัวท็อป อย่างญาญ่าอุรัสยา ในภาพยนตร์แนวสะท้อนสังคมสุดน่าดูเรื่องนี้โดยงานนี้ยังเป็นการแสดงร่วมกันครั้งแรก ระหว่างไบร์ทและญาญ่า และเป็นการร่วมกันทำงานครั้งแรก ทางค่าย GMMTV ของญาญ่าอีกด้วย ถือเป็นอะไรที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆไม่น้อย